สวัสดีครับ ครับผม ในคลิปนี้ก็ มาเบิ่งเรื่อง เอ่อ รถนิสสันครับนิสสัน NP300 นะครับ มีอาการ อ่า ไหม้บ่ขึ้นนะครับ อันนี้ติดอันนี้ติดเครื่องอยู่นะครับ ติดเครื่องอยู่นะครับ ติดเครื่องอยู่นะครับ อ่าวัดรอบ วัดรอบบ่ขึ้นนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะดับเครื่องนะครับ นี่ครับดับเครื่อง อ่าสตาร์ทเบิ่งไหมนะครับ นะครับขึ้นนะครับ ขึ้นแล้วก็ ตกลงมานะครับ นะครับอาการแบบนี้นะครับ แล้วก็รูปไฟเครื่องโชว์นะครับ มาเบิ่งกันครับว่า มันเป็นเพราะหยังนะครับเดี๋ยวเอาเครื่องจับมันก่อนนะครับ สาเหตุแบบนี้ ครับเดี๋ยวเอาเครื่องจับมันนะครับ ครับก็ได้เอาเครื่องมาจับบ้างแล้ว ก็ขึ้นโค้ด ขึ้นโค้ดตัวนี้นะครับ พี ศูนย์ สาม สาม ห้า ครับ ครับ พี ศูนย์ สาม สาม ห้า เอ่อมันก็บอกว่าไอ ในเรื่องอุปกรณ์ อ่าอุปกรณ์อ่าเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ด้านด้านล่างนะครับ ตัวที่หนึ่ง A ด้านล่างนะครับ สตาร์ทติดครับ สตาร์ทติดแต่สตาร์ทติดยากครับ เหยียบบ่ออกครับ เร่งบ่ขึ้น เดี๋ยวผมก็จะ มุดเข้าไปตั้งตารางเบิ่งนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมก็จะ เช็คก่อนว่าไฟมาบอ ไฟมาทุก ไฟมา standby ของ อ่าสายหาหัวอัน เซ็นเซอร์บอนะครับเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เช็คเบิ่งไฟว่าไฟมาบอถ้าไฟมากอะ เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาแล้วเดี๋ยวก็ มาเช็คเบิ่งอุปกรณ์นะครับ ว่า มันใส่ได้บ่นะครับ ครับผมเดี๋ยว ผมถอดข้างล่างก่อนนะครับ นะครับ ผมจะ พาหมดมาเบิ่งนะครับ ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ อยู่ใต้ท้องนะครับ เบิ่งยากแน่เลยนะครับ อยู่ใต้ท้องนะครับ เห็นบ่ครับดูนะ ตัว เห็นบ่ครับนี่แหละตรงปลั๊กนี่ครับ เดี๋ยวผมจับให้เบิ้ง นี่ตัวนี้นะครับนี่ นี่นะครับ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เมือดบ่ครับ นะครับตัวนั้นแหละครับ นี่นะครับมันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อีหม่องไฟวิ่นนี่แหละครับ มันก็สี เดี๋ยวผมจะถอดลงมาเบิ่งนะครับ อันนี้ตอนวัดผมก็สิ บ่ได้ให้เบิ่งนะครับเพราะมันเฮ็ดงานลำบากนะครับ เฮ็ดบ่ได้นะครับเพิ่ง เราก็จะถอดลงมาให้เบิ่งครับ โอ้ย นี่นะครับ วัดปลั๊กก่อนนะครับเนี่ยปลั๊กเนี่ย นี่นะครับมันก็จะมีสี สีดำ อ่า สีดำ สีดำสีแดงนะครับ สีดำสีแดง เอามิเตอร์วัดเบื้องนะครับตั้งไว้ อ่าก็คือ มันสี ได้หาโวลต์นะครับ มันมีมาเส้นไฟไฟมาหาโวลต์ อ่า สีขาวเนี่ยนะครับต้องมาหาโวลต์นะครับสีดำก็เป็นกาวนะครับสีแดงเป็นสัญญาณกลับนะครับ สีแดงสัญญาณเข้ากล้องนะครับ เนี่ยครับ ต้องมีไฟมานะครับหาโวลต์นะครับ เอามิเตอร์วัดนะครับ เป็นไฟหาโวลต์นะครับ เอาไฟมานะครับ ไฟมากอะโอเค จบนะครับ ใส่ได้ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะล่อง เดี๋ยวผมจะมามาวัดไฟก่อนนะครับ วัดไฟกันว่า อ่ามันมีไฟมาบ่นะครับ ถ้าเกิดมีไฟมานะครับ จะแสดงว่า เซ็นเซอร์ครับมีปัญหาครับแล้วก็ ถ้าไฟบ่มากอะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็เบิ้งไล่เบิ้งสายไฟสายไฟก่อนก็ได้นะครับ ว่าสายไฟมัน ขาดหมองไหนนะครับ มีหมองเป็นตะขาดบ่มีหยังบ่นะครับ เรามันรถมันสตาร์ทติดอยู่มันน่าสิมีปัญหาแค่ เซ็นเซอร์นี่แหละครับเพราะว่ารถมันสตาร์ทติด ถ้าเกิดรถสตาร์ทบ่ติดเลยนี่ มันก็ อ่าก็ต้องเบิ่งอีกรอบนะครับ ในรถมันสตาร์ทติดอยู่ ก็รวมๆแล้วก็น่าสิ เป็นเพราะตัวเซ็นเซอร์เองนะครับ มีน็อตเบอร์สิบพันอยู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะ จัดการถอดนะครับ โอ้ยทุลักทุเลนะครับ ครับผม ก็ได้ถอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้แล้วครับ นี่ผมก็สั่งของมาเรียบร้อยครับนี่ครับ นี่ของใหม่นะครับ นี่ของเก่านะครับ นี่กล้องการันตีครับ ว่าของแท้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณพันเจ็ดนะครับ เซ็นเซอร์พวกนี้ก็ต้อง เอาของแท้อย่างเดียวนะครับ ของเทียมเนี่ยเนี่ยมันอาจจะใส่บ่ได้โดนนะครับ พวกของที่แบบ อ่าว่าแม่นของเบิกนะครับ ของห้างนะครับ มันอาจจะใส่บ่ได้โดน ต้อง เอาของแท้ไปก่อนนะครับ ราคาแพงมันก็ อยู่กับ ตัวรถเฮ้าอีกโดนนะครับ ถ้าเกิดไม่มันมีปัญหาถ้าเกิดเฮ้าเสียอยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัดก็คือ มันจะลำบากนะครับ หาของยากนะครับ ถ้ามันเสีย ถ้ามันเสียออกแล้วเฮาก็ หาของแท้เลยดีกว่าครับ ส่วนมากผมจะบ่ใส่ของเก่านะครับ ของแท้ของใหม่มันสิมีเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่ดีแล้วก็มั่นใจกว่านะครับ ของเก่าบางทีมันก็ใส่บ่ได้โดนนะครับใส่ใส่ไป อาจจะใส่ได้อาจจะใส่บ่ได้นะครับ มันลำบากครับปวดหัวครับ เอาของใหม่มาใส่เลยนะครับ มันสิจบที่เดียวนะครับ ครับผมผมจะ ประกอบไปแล้วก็มาลองมึงว่ามันจะออกมาแบบใดนะครับ ได้ประกอบใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า สตาร์ทแล้วมันจะ จบบ่นะครับ โอเคครับ รอบขึ้นครับผม รอบขึ้นปกติคือไฟก็โชว์อยู่ ก็ บ่มีปัญหาครับ ฟังเสียงเครื่อง ครับผม จบ สรุป เสีย พันเจ็ดจบครับ เดี๋ยวลบไฟไฟเครื่องก่อนนะครับ เอาเครื่องลบก่อนนะครับ ก็ เป็นแบบนี้ก็จบครับ ลบไฟน้อยหนึ่งครับผม จึ๊บ ครับผมลบแล้วครับ มีโค้ดค้างไหมเราเช็คโค้ดนะครับมามีค้างบ่นะครับ ครับ มันมีค้างครับผม จบครับผม ก็ อันนี้ไฟเบรกกับไฟ น้ำมันนะครับ โชว์อยู่นี่ ไฟเบรกมือนะครับกับไฟน้ำมันครับผม ก็ ในเรื่องการ วัดรอบบ่ขึ้นนะครับ วัดรอบตัวนี้บ่ขึ้นนะครับก็คือ เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ มีปัญหา มันก็เลยวัดรอบก็เลยบ่ขึ้นนะครับ พอเปลี่ยนตัวใหม่ใส่ก็ขึ้นปกตินะครับ สตาร์ทติดแต่ไฟอ่าแต่ไฟอ่ารอบวัดรอบเครื่องบ่ขึ้น แต่อ่าสตาร์ทติดแล้วก็เร่งบ่ขึ้น ไฟรอบอ่าวัดรอบเครื่องบ่ขึ้น นะครับ เซ็นเซอร์มันก็อาจสิจับกันจับกันว่าค่อยพอนะครับ จับพอมั่งบ่พอมั่งนะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบนั้นละมั้ง ครับผม ครับในคลิปนี้ก็ ถึกใจจังใดก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้เฮ็ดคลิป ต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ